อืม
ปีกายนี่มันสิหญ้าหลาย ตัดหญ้าแล้ว บานเอาปุ๋ยมาหว่านเขาจักมันมาแต่ใส งามแบบนี้ล่ะ
คุณน่ะมันเพียงกันดีเนาะเขาเนาะ
เพียงกันดี
ใส่ปีที่สองบ่แม่นี่
ปีที่สองแต่ว่าบ่ได้หว่านหลายเที่ยเด้หว่านเทื่อเดียวก็แล้วเลยจังซี่ล่ะเพราะว่าทุนมันจะบ่ค่อยหลาย นี่ล่ะปีกายนี่แม่ก็ใส่หกหกสอบจังซี่ล่ะ แม่ก็ไปธนาคารเนาะ
อืม
แม่ไปหันแม่ไปเอาเงินบาทนี้แม่ก็แวะมาเบิ่งปุ๋ย
ครับ
พอดี แม่ก็เห็น เห็นเตาเทอร์โบ ก็เลยเอามาหกสอบ
ตัดหญ้าแล้วก็เตาเทอร์โบมาหว่านเลย
บ้านเลย
สอบสีชมพูนี่บ่ครับ
สอบที่ชมพูนี่
โอ้
แต่ว่า บ้านเท่เดียวมันก็จะแล้ว คือหมูเพิ่นบ้านน่ะมันบ้านสองเทีย บัดบ้านแรกเขาจังมาจะใส่
โอ้ อืม
บ้านนี้ปีนี้แม่ก็เลย กดวิทกดวิทยุหมุนหาแล้ว
อ่า
หมุนอยู่สองมือสามมือก็บ่เห็น
ครับ
ลูกขึ้นมายังมือเช้าก็หมุนอีก ได้ยินเว้าพอแบมแบมนี่ อยู่ฐานีใดน้อก็เลยว่า
จดเอาบ่บัดนี้
จดอุ้ยสองอาทิตย์จังค่อยได้เบิดสุโต
<laughs> โอ้งามแท้แม่ถืกแสงแดดยามมื้อแลงมา
ผู้หลานไปหอดพุ่นแหละแต่ว่าไปบ่ได้ก็เลยสิพาแวะไปนี่
อืม ของแม่นั่นฮอด
แม่น พุ่นหอด กกอันไผ่ เลี้ยวไปพุ่น
เขามันละเป็นต้นเดียวกันหมดเนาะแม่เนาะ
มองไปนี่ แม่น
เออ
นี่ล่ะเขียวจังสิล่ะ
เออ
แต่ก็เขียวซ้ำนี่ บานพอดีตั้งท้องนี่ก็ รับร่วงพอดี
อืม ว่าอยู่เดียวนี่คือ บ่ได้ใส่ปุ๋ยอื่นเลยบ่ได้เฮ็ดแนวอื่นเลยแม่นบ่
บ่ ใส่เตาเทอร์โบแล้วก็แล้ว
เออ เออ
นี่ล่ะมันจะเป็นจั่งซี้ล่ะ
อยู่บ้านหยังแม่นี่มาเว้าอั่น ให้นี่พี่น้องทางบ้านฟังแหน่บัดนี้
มานอนห้อย
น้องน้องเงินห้อย
ตำบลนากระแซง
ครับ
อำเภอเดชจังหวัดอุบล
ครับ
ปีกายนี่ก็ใส่หกสอบ
อืม
ปีนี้ก็เลยมาใส่เท่าเก่า
แต่กี้ใส่อิหยังก่อแต่ก่อน
ตะกี้ก็ใส่ทั่วไป
ใส่ทั่วไปแม่นบ่
แม่น
มันได้ มันได้จักสอบปีก่อนๆพู้น
มัน บ่ได้ใส่สอบเพราะว่า รถอุ่ม เขามาเกี่ยวเขาก็เอาเทเลย ปีหนึ่งได้จักอุ่มนอ
เอาใส่ขึ้นรถไปลงสีเลยบ่
ไปลงสีเลย
โอ้ นับเงินพับใส่ พับใส่ถุงเลยตัวนี้
ปีกายนี่ได้ ได้สามหมื่นห้า เอาไว้ถ้ากินน้ำ ทั้งหมดนี่ล่ะ ตามแต่เบิ่งมานี่ มันมีผู้งามเท่าของแม่บ่
ก็งามอยู่ข้าวเพิ่นหั้นบ่หนาส่ำนี้เพราะว่า ข้าวเพิ่นนั่นเกิดบ่ดีมันแล้งเนาะ
บ่
ของแม่มันผัดนี่ มันผัดดีแต่เก่าแต่เข้าน่ะนะ นี่
ผู้เพิ่นเอาปุ๋ยมาส่งเพิ่นน่ะแม่มันคือเพียงกันดีแท้พุ่นน่ะ
อืมคุ้มบ่แม่ว่า
คุ้มใส่เทื่อเดียว
เออ
ฮอดเกี่ยว
อืม
บาดนี้พูนเพิ่นปุ๋ยถูกๆเพิ่นก็หว่านสองเที่ย
อืม
มันสิเป็นหยังเจ็ดร้อยกว่าสิเป็นหยังบาดนี้มันหว่านสองเที่ยมันก็เป็น มันก็สิเป็นแต่เที่ยละสองสอบเนาะ
ครับ
มันก็เป็นพันสี่พุ่นเด้บานสองสอบ
เป็นพันสี่
อันนี้ยังหว่านเที่ยเดียวมันก็แล้ว
อืม มันเกี่ยวกับปุ๋ยบ่แม่ว่า
เปรี้ยว แพงก็คุ้มแม่ว่า
อืม
ถูกแม่ก็บ่เอาแล้วแม่ว่าหว่านหลายเที่ย
อืม
ก็จ้างเพิ่นหลายเที่ยนำ
อืม ค่าปุ๋ยยังบ่พอ
จ้างเพิ่นหว่าน จ้างเพิ่นหว่านเพิ่นว่า อุ้ยถึงใส่เบิดหกสอบนี่มันสิบ่กองบ่ แม่ป้าเพิ่นว่าบ่กองว่าหว่านแล้วเที่ยหนึ่งว่าหว่านเบิ่งหว่านให้ทั่วว่าซั่นดอก
เออ เออ
เพิ่นก็หว่านให้ดีดี
อา
<laughs> พี่น้องคันเห็นข้าวจบข้าวงามแล้วก็ ก็ซื้อมาใส่เด้อคือแม่ไสวนี่ล่ะข้าวสิได้งามแบบนี้